สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY นะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำโมบายจากหลอดเป็นรูปดาวกันค่ะ ดาวของเรานี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ ก็เอาไว้แขวนประดับตามที่ต่างๆเหมือนเดิมค่ะ หรือทำเป็นของฝาก ทำขายสร้างรายได้ก็ได้นะคะ มีวิธีทำที่ไม่ยากค่ะ มาดูอุปกรณ์นะคะ สำหรับอุปกรณ์นั้น ก็จะมีเกล็ดดอกไม้หรือเลี่ยมดอกไม้นะคะ จะใช้อันเล็กหรืออันใหญ่ก็ได้ หลอดสามเหลี่ยมพับเอาไว้ค่ะ แล้วแต่สีที่เราชอบนะคะ สำหรับดาวอันใหญ่นี้นะคะ เราจะใช้หลอดสามเหลี่ยมอยู่จำนวน 75 อัน เข็มด้ายกรรไกร กระดิ่งพลาสติก ลูกปัดค่ะ ก็มาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ สำหรับโมบายดาวนั้นนะคะ ก็ทำไม่ยาก อันดับแรกก็เย็บเข้าไปก่อน2อัน เหมือนเดิมค่ะ มัดติดกัน มัดสัก3รอบค่ะ เสร็จแล้วเพิ่มเข้าไปอีก3อัน ก็จะเป็น5อันนะคะ แล้วก็เย็บให้ติดกัน ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น หลังจากนั้นเราก็ใส่เลี่ยมดอกไม้ประดับลงไป ใครมีเลื่อมอันเล็กก็ใส่อันเล็กนะคะ อันใหญ่ก็ใส่อันใหญ่ แล้วแต่ชอบค่ะ เสร็จแล้วแทงเข็มขึ้นไป มัดก่อนหนึ่งรอบ ร้อยหลอดสามเหลี่ยมเข้าไป โดยรอบ มัด ร้อยเข้าไปก่อนนะคะให้ครบทุกมุม มุมละ1อัน จากนั้นเราก็เย็บให้ได้ครบทุกด้านค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็นดาวค่ะ เมื่อเราเย็บเป็นรูปดาวแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง ต่อไปแทงเข็มนะคะ ขึ้นมาข้างบน แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเย็บหลอดเข้าไปอีก5ชิ้นนะคะ เย็บเข้าไปเลยให้ได้5ชิ้น ใส่เข้าไป เมื่อได้เริ่มสั้นเราก็เริ่มต่อเส้นด้ายนะคะ เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าโมบายของเราจะขาดเร็ว อันนี้เราใช้เชือกไนล่อนนะคะ ก็จะมีความเหนียวและทนนะคะ ไม่ขาดง่ายค่ะ ไม่แพ้เส้นเอ็นนะคะ เมื่อเราได้ครบ ทั้งหมด 6 อันแล้ว เราก็เย็บให้ติดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้เป็น1ดอกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เลื่อมดอกไม้ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วแทงเข็มขึ้นไปข้างบน ร้อยเพิ่มเข้าไปอีก1อันนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็ทำให้เหมือนกันนะคะ อีก4มุมนะ 1 2 3 4 ทำแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเส้นเชือกเรายาวนะคะ เราก็ร้อยกลับเข้ามา เพื่อที่เราจะได้ไปทำงาน ต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิม แทงเข็มขึ้นไปข้างบน แบบนี้ เสร็จแล้วเหมือนเดิม เพิ่มเข้าไปอีก 5 อัน เมื่อเราเย็บเพิ่ม 5 อันนะคะ จนครบได้ 6 ชิ้นแล้ว 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นแล้ว ก็ใส่เลี่ยมดอกไม้ลงไป เหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มขึ้นไปข้างบน ร้อยมัดไว้ เสร็จแล้วก็ร้อยเข้าไปอีก1อัน ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะขอต่อเส้นด้าย เส้นด้ายสั้น ได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ให้ครบทั้ง 5 มุมนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ และหลังจากที่เราเย็บมาเรื่อยๆนะคะ รูปดาวของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ข้าง เสร็จแล้วก็แทงเข็มขึ้นไป ใส่สามเหลี่ยมเข้าไปอีก1อัน ร้อยให้แน่น เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้1ข้างนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ต้องทำอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ ก็คือเราทำ แบบนี้เราไม่ใส่นะคะเราไม่ใส่ตรงนี้นะคะเราไม่ใส่นะคะทุกมุมนะคะ ไม่เอาตรงนี้นะไม่เอาตรงแหลมตรงนี้ เสร็จแล้วเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะคะเราก็มาเย็บให้ติดกัน โดยวางลงแบบนี้ เราก็เริ่มร้อยเลยค่ะร้อยเส้นด้ายมาฝั่งนี้นะคะ อันไหนก็ได้นะคะ ก็มาเย็บให้ติดกัน แบบนี้นะคะเราเอาวางลงเราจะรู้นะคะเพราะว่าเขาจะเท่ากัน ตรงจุดเย็บจะเท่ากัน ก็เริ่มเย็บให้ติดกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เย็บดึงมาจากหลอดเลยนะคะจากดอกนะคะ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็เย็บค่ะ เราจะเย็บทุกส่วนนะคะให้ติดกัน เริ่มเย็บให้ติดกันจนรอบ ตั้งแต่ตรงกลาง ไปถึงส่วนปลาย แทงเข็มเย็บขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ครบทุกมุม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เย็บ ตามรอบเลย แล้วก็เราเย็บเสร็จเราก็มาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งหมดก็มี 1 2 3 4 5 นะคะ ก็เย็บให้ได้ครบทั้ง 5 มุมค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเย็บครบทุกมุมแล้วนะคะ ทุกจุดแล้วก็จะได้เป็นรูปดาวรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็ร้อยนะคะ กระดิ่งลูกปัดนะคะ เราจะร้อยตัวรูปดาวใส่เข้าไป แล้วก็สามเหลี่ยมนะคะ สำหรับการพับ รูปดาวกับสามเหลี่ยมนะคะ เราก็สอนเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ก็กลับไปดูย้อนหลังได้ค่ะ วิธีการพับ แต่สำหรับ ที่เป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ได้สอนเอาไว้ เพราะมันจะเหมือนกันกับแบบนี้นะคะ ก็แค่เราหักมุมเข้าไปนะคะ อันนี้ได้สอนเอาไว้แล้ว เราก็แค่หักเข้าไปนะคะ เอามือจิกเข้าไปค่ะ นิ้วโป้งจิกเข้าไป แล้วก็บีบ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี้เราก็จะร้อยนะคะให้ครบทั้ง6เส้นนะคะ เราก็จะใส่ตามจุดนะคะ1 2 3 4 5 6 จุดนะคะ แล้วก็ทำที่แขวนเอาไว้ค่ะ ค่ะ เราก็ร้อยที่แขวนนะคะ เป็นรูปดาวนะคะ อันนี้ก็เคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ส่วนตัวนี้เราก็ร้อยแล้วก็โยงสายขึ้นนะคะ ตรงนี้2สายขึ้นไป แล้วก็ตัวกระดิ่งลูกปัดนะคะ อย่างที่บอกว่า6เส้นนะคะ เราก็จะร้อยตามมุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้ หรือถ้าใครชอบ5เส้นนะคะ ก็โยงขึ้นไปข้างบนตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้เราชอบ6เส้นค่ะ จะได้เป็นเลขคู่นะคะ จะได้เป็นเส้นคู่ค่ะ โมบายดาวนะคะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ดาวตัวเล็กนะคะ อันนี้ดาวอันใหญ่นะคะ ดาวดวงเล็กและดวงใหญ่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราค่ะ เดี๋ยวก็จะไปแขวนให้ดูนะคะ ลองทำดูค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำมาแขวนนะคะ ก็จะได้โมบายดาวลักษณะแบบนี้ค่ะ ลองทำดูนะคะ สวยค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.